2 ทุ่มเกินจะ3 ทุ่มละ สมศรีมางานวันเกิดสาวดิวนะคะ ถนนเส้นนี้ ถนนทำมาหากินสมัยแต่ก่อน สมศรีปั่นจักรยานมาจากเขาไม่ได้มานะเพราะจากเขาไม่สบายแค่เป็นไข้นะ แกก็เลยไม่มาให้สมศรีมาคนเดียว ร้านอาหารไทยนู่นแหละ ก็จะ3 ทุ่มแล้วนะเนี่ย บรรยากาศเหมือนกลางวันเลยเนาะ ถ่ายให้ดูนะคะถ่ายให้ดู ไทยคอนเนอร์พูดน่ะสี่แยกไฟแดง หาที่จอดจักรยานก่อนเนี่ยเขาไปแอลกันนะ คนมาเที่ยว นี่ค่ะไทยคอนเนอร์ ฮัลโหล How are you?
I'm good, man. Nice to see you.
See you too.
Where's your boy, husband?
My husband sick.
Oh no. No, come over.
มึงกลัวกูไม่มาเหรอ
ใกล้
มึงอะ
มากูกลัวมึงไม่มาสิ
อีหญิงไม่อยู่มาไกลหลับแล้ว
โอ้อีมันไปกับเพื่อนมันใช่ไหม
ฮะ
มันไปเพื่อนมันเมื่อวาน
คุณ FC ที่เขาส่ง
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ FC
สำหรับคำอวยพรอีดอก
สำหรับความอวยพรที่ดีๆนะ ขอ ความอวยพรดีๆที่เป็นประเสริฐเกิดแก่ทุกคนด้วยนะคะ FC ย่อย แล้วก็ FC พี่ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ ในวันนี้เหมือนเจ้เหมือนเจ้าของร้านเนี่ยเหมือนเจ้าของร้านคนนี้เนี่ยแกมีความสุขมาก ไม่เอ้าคน เนาะ
นี่นางสวยวันเนี้ย
ไม่ใช่ สวยทุกวันค่ะมึงเห็นไหมตอนกูไม่แต่งหน้ายิ่งสวย เจ๊ก็บอกว่าผี
อีดอก
มายกเอวี่บ้านเลยดิ
Yeah, happy birthday to you.
จ้า โอเค เอาก่อนเดี๋ยวยกอีก
เขามีไอ้นั่นไม่ใช่เหรอค็อกเทลอ่ะ
เรื่องสั่ง
ใช่ไหม อยากกินค็อกเทล อยากกินค็อกเทล
ถึงมันบอกให้
วันนั้นฉันเห็นคนจีนกินอ่ะ
ฉันบอกว่าให้โทรบอกถึงเร็วให้มันเอายาดมที่บ้านมันมาด้วยสั่น
วันนั้นฉันเห็น
ยาดม
ฉันเรียกว่ายาดมมาฉันว่าจะไม่
<laughs>
กูเอาจักรยานมาด้วยนะวันนี้ เอาจักรยานมาด้วย
ไม่มีจักรยานให้ผู้ชายไปรับจักรยานให้วันนี้ บ้านให้เขามาซ่อมอยู่
ฮะ
ให้เขามาซ่อมจักรยานวันนี้
วันนั้นฉันเห็นคนจีนมากินอ่ะมันเหมือนค็อกเทลเลยไม่ใช่ค็อกเทลเหรอ
ที่ไหน
ที่เนี่ยแหละ
มันไม่ใช่ค็อกเทลดอก
มันเป็นอะไร แก้วมันเหมือนค็อกเทลอ่ะ
เออจริงๆถ้าฝรั่งโห7คน cancel ฉันหมดทุกคนเลย ไม่มาสักคน
มารยาท
<laughs> เสิร์ชเออน่ากินเนาะ
ดีนะพี่เอมา
อย่าพูด
ตอนแรกก็นึกว่าแก
อย่าพูดไปเดี๋ยว
พูดมากพี่มันรำคาญเลยเนี่ย
Perfect.
เอาพี่เอมาเหรอเนี่ยเงียบจัง
ไม่เอาพี่ยุกำลัง
Rice.
แล้วได้นอน make so hot
No.
ฝรั่ง
Hvad så? Er det godt?
กินพอ
ได้เนื้อเหรอ
กินทุกอย่างจะอิ่มแล้ว
แล้วโอ้โหเจ๊บอกว่า
mave เดี๋ยว
Jeg kommer ind på et tidspunkt. Yes, I am.
มีคนดื่มอยู่ตรงนี้คนเดียว
เนี่ยเป็นดื่ม
เบนซ์เหรอเอาไว้ตรงไหน
คนสวยมาแล้วค่ะ
หยอกว่าถามหาอยู่นั่งค่ะ
เป็นไงคนไหนน่ารักด้วย
อะไร
Hej, Karl. Godt at se dig.
ชิลาฟีดชิลาฟีดเอาเลยนั่งเลยตาดำพอดีกันยกกับข้าวมาน่ะ
ของซื้อไม่ทันบล็อกปิดก่อน
ไม่เจอกันนานเลย
มีลูก
ไม่เจอกันนานมีผัวแล้วเหรอ
นี่ เมื่อกี้แม่ถามบอกว่ามึงเปลี่ยนใหม่ด้วย
Selvfølgelig må du gerne smage, men jeg siger bare, det er ekstremt stærkt.
มาที่เปลี่ยนที่ใช่ไหม
พี่ปองเปลี่ยน
ดื่มอะไรนะ
สั่งอะไรสั่งเลยเครื่องดื่ม
Lad være med det, så spise det der.
คนเหนือ
ถ้าขาดไปแล้วก็เป็นเหนือ
เชียงใหม่แหละ
เชียงใหม่เจ้า
เชียงใหม่เจ้า
ลาวเจ้า
อยู่ใกล้กันนะเชียงใหม่
เจ้า
เดียวอายุเท่าไหร่นะกี่ขวบแล้ว
โอ้ย12 15 15
เดี๋ยวเราก็ไปกินกันได้
ร้านอาหารอร่อยแล้วจะรู้ป่ะข้าวสามวันตอนสามปิด
ลืมเลข50
50มองไม่เห็นละ
จำเสื้อกู
50 ปี
สวยมากเลยนี่น้ำใจของเจ๊สวยเนาะสวยอะไรใกล้ๆเจ๊
สวย
สวยสิยอมรับเจ๊ยอมรับ
เจ๊ใบเตยมา
สีสวยเนาะไม่ต้องกินได้ไหมกลับไปบ้านเลยไหม
ยังมีความสุข
อ้าวไม่ได้กินข้าวก่อน
โอ้เดี๋ยวไม่ได้กินข้าวอยากกินเบียร์แล้วดิ
เออกินก่อนโอเคนะคะอธิษฐานก่อนสิ
อธิษฐานนะครับอธิษฐานก่อน
ให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขนะคะเจริญรุ่งเรืองกันทุกค่ะ
เอออย่าลืมตัวเองขอให้ตัวเอง
ได้แหละทุกคนแหละที่มาวันเกิดฉันวันนี้ขอมีความสุขจะเจอจะโชคจะลาภเจ๊เหมือนกันกับข้าวกับน้ำเจ๊ได้ยินเปล่า พอเจ๊ขายรับขายไปเดี๋ยวก็ไม่ได้ยินเวลามาพูดนินทาอีก
หวานหรือเปล่าหวานไหม
ไม่หวาน
เอาเค้กต้องหวานสิ
ยังไม่ยอมนะยังไม่ยอม
เขาบอกไม่หวานนะโดนแล้ว
ต้องถ่ายแค่นี้แค่นี้
นะเชิญค่ะอุ้ยสวยมากเลยนะขอบคุณมากกันขอบคุณมาก
ชี้
นาย
อันนี้ก็ตก
เมื่อเอาเทียนออกก่อนสิ
เอาเทียนออก
เอาเนี่ยให้เทนกูให้เทนนะเทน
เอาอีบ้า
ไว้มึงตัดให้กูเอา
ไม่ใช่
ตัด
ไม่ได้
นายตัวเองต้องตัดชิ้นแรกก่อน
อย่างนี้เลยเหรอ
เออ
ตัดชิ้นแรกก่อน
ตัดออกไปชิ้นหนึ่งอ่ะ
โอ้ยไม่เคยจัดงานวันเกิดสักที
ไม่เคยแต่คิดควายใส่ละ
โอ้ย
อันนั้นน่าแต่งงาน
เดี๋ยวมาแต่งงานกับกู
อันนี้นิดหน่อยนิดหน่อยเออ
มันใหญ่เกินอ่ะเจ๊
ว่าไปผู้ชายคนล่าสุดบอกว่ากูเป็นผัวอีป๋องนะมึง
เออพี่ชายล่าสุด
โอ้ย
ให้คนรัก
มันน้อยไปอ่ะ มันน้อยไป
ตักเองเลยนะคะตักเองเลยนะคะ
เค้กอะไรอ่ะใบเตยมะพร้าวเหรอ
พี่สี
น่ากินมาก
ขอบคุณค่ะขอบคุณด้วย
โอ้โหเค้กจริงนะหวานไม่กิน
It's a very nice birthday.
อิ่มอร่อยนะ
ไม่ต้องการเอาตัดข้างซีพวงมาลัยเอาไว้ก่อน
มันมาแล้วแหละ
ทีนี้ไม่หวานไม่หวานกันนะมึง
ปั่นจักรยานกลับบ้าน <laughs> 4 ทุ่มนะคะ 4 ทุ่มเกิง หรือว่า 5 ทุ่มอะ <laughs> ถนน กลางค่ำกลางคืน หมูล้อแม่ นี่จะไปดิสโก้ เพื่อนจะลาไปดิสโก้จะไปได้จะได้ ถ้าลูกเนาะ หมูนางรออยู่ ใช่ไหมหมู You waiting for หมูเหรอ ไปเลย Go inside. You waiting for หมูเหรอ นั่นป๊าป๊า cannot sleep ใช่ไหม อู้ Go in ลูก go in. Yeah. โอเคเอาได้ แม่มาแล้ว ไปลูกไปคุย ฮะ No, actually everybody want me to go disco, but too early. Everybody go. You tell me for go her house. I not go ไง
I know. Then you have to wait long time before go disco.
Yeah, I say okay, I go get medicine and then I come back.
I don't know if people call, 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 call. I don't know Ghana also.
Yeah.
Look, two boy waiting. You think I come inside house, I have to go ไหมลูก
Oh yes. Oh yes, Mama come home so nice. I know. Yes, you know
พ่อปอมันเอาอันนี้ที่นอนมาไว้เนี่ยกลัวแม่มา You think I go on night เหรอ
Yeah.
I think so. <laughs> Can more go again?
Oh.
You think so? No, I don't want to go again. Already come home.